ดูสนุกมากนะ คอนเขาอะทุกคนเมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ก็เยอะนะ เยอะมาก เป็น meeting แรกด้วย แล้วใดๆคือเสียดายปายไม่ไป เพราะว่าน้องไม่ว่างเนาะ จริงๆพี่บุ๋มเชื่อว่าพี่ก้องเขาเชิญทั้งนุกทั้งปาย แต่ด้วยปายอะอยู่ต่างจังหวัดไง แล้วมีปายเขาไปคอมเมนต์ใน Facebook พี่ก้องบอกว่า เอ่อ รอบหน้าปายขอหน้าเวทีนะ พี่ก้องบอกขอจองตัวนะ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนจะให้ขึ้นเวทีด้วย เสียดายจริงๆอ่ะ ไม่งั้นมีคู่ขิงกับเบิ้ลแล้ว เบิ้ลเขาก็ขิง เขาก็มีสาวเอ่อจีนมาไง เบิ้ลอ่ะ อืม ไม่งั้นมีคนขิงด้วย มีคนขิงแข่งอ่ะ เออ stream live อ่ะ ต้องแน่นน่ะ เออ stream live ต้องแน่นน่ะ เพราะว่าเราจะไปถล่มไง ด้วยไม่มี แล้วน้องก็ไม่ได้มีโปรแกรมว่าน้องจะไปด้วยน้องนุก แต่ก็มีคิดอยู่ว่าน้องต้องไปอะไรอย่างเงี้ย แค่ไปเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่งั้นพวกเราไปถล่มแล้ว ทั้งหน้าจอทั้งหน้าเวทีอ่ะ อืม ดูสนุกมากนะ คนเยอะดี ศิลปินเยอะมาก อืม ไม่รู้จะดูใครดีอ่ะทุกคน ชาลีเขาก็หล่อมากเนาะ ชาลีเขาหล่อด้วยไม่ได้เป็น เอฟ ซี นะคะ แต่น่ารัก น้องๆน่ารักทุกคน อืม เขาน่ารักทุกคน จินเขาก็น่ารักนะ ไซตามะอย่างเงี้ย เออ
สุดยอดบ่
ตากสินตากสินมหาราชเพลงเปิดตัวบัวขาว
บอกไง สุดยอดบ่ฮะ
ถามแล้วคนบอ
เจ้าพ่อตากสิน
ถามแล้วคน เพียงยังไงเขาจะ
จ่าสินไหน
ตากสินเพลงเปิดตัวเจ้าอ่ะเพลงเปิดตัวนักมวยอ่ะจะร้องได้อยู่แล้ว
ขอขอตากสินเจ้าห้องเลย
จ่าสินอะไร
หรือบางละจันนะอ๋อบางละจัน
จ่าสินมีด้วยเหรอ
พระเจ้าตากโอเคพระเจ้าตากมา
พระเจ้าตากมีด้วย
เฮโลไอ้มางานพองานแม่
เฮ้ยเพลง
ไอ
เขาดอก
อื่นร้องได้เพลงนี้
ไอสั่งเลยเอาเพียงอย่างเจ้าสั่งเลย
ร้องไม่ได้ ถ้าเพลงนี้ร้องปุ๊บร้องบางระจันปุ๊บมันต้องมีเลือดออกเว้ย มันร้องไม่ได้
จินจิน
มันร้องไม่ได้ร้องร้องไม่ได้
stand by fighting จิน
ร้องไม่ได้ เข้มไปบอกเขาด้วยเพลงนี้ร้องไม่ได้
ขอขอเจ้าตากลองมาได้บางละจันได้ไหมบางละจัน
เอาให้เราเลือกเองให้เราเลือกเอง
ยาก
เพลงเปิดตัวพี่บัวขาวครับผม
บางระจันคือสัญจันงามเด่น จำเย็นมันจะกูสงขลา
เฮ้ยเฮ้ย
มีในจันนวดเขียวรับมือดาวเป็นดวงเท้าหาความเป็นไทยนิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสำหรับการทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ
รักกว่าบ้านรับประมาณดังน้อยใหญ่ที่ข่มเหงคนไทยคมค่าเด็กผู้เย
โอ้
บางจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีมีจนมีที่พึ่งยอมตั้งสู้เมืองสิงห์โลกพม่าจะจะหลงจริงบางละจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงกันใจตุ้มตามปืนแต่แตกเหลือแต่ดักเพราะพึ่งรอเมื่อวานซืนก็สู้สีที่ให้เขาหยิบยืนปืน อย่ายืนรักษาค่ายบางละจัน
โอ้พวกเขาพวกเขา
บางระจันบางระจันบางระจัน
ไม่อาจยืนอยู่
ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
น้ำพนอง
บางละจันบางละจันบางละจัน
ไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวัน
เพ็ญเดือนสิบสองจนเพ็ญเดือนสิบสองน้ำพนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายช
ครับเดียวครับเดียว พอดีผมแวะไปอ่านข้อความมาเมื่อกี้ตอนพี่บัวขาวร้อง คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์คอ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 มเมนต์ไอ้คอมเมนต์ไอ้คอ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 หมดเลยคอมเมนต์ไอ้คือ เยี่ยม เสียงไอ้ เสาซะไอ้ไปไปนั่งอยู่ซื่อๆซะ
คอคอนี่คือคู่ควรใช่ไหมพี่ คู่ควรอยู่บนเวทีนี้ คู่ควรอยู่บนเวทีนี้
พักเถอะไปพี่บัว
ไปเถอะ
ดูน้องๆร้องดีกว่า มาสังวร บักแตงโม มาสามคนพวกคุณบักแตงโม ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดความในใจของตัวเองมากมายอะไรมากๆเลยนะครับเขารักทุกๆคนเขาพยายามจะ save ความรู้สึก save ทุกความรักของทุกๆคน ผมไม่ใช่คน ดีอะไรเลยแต่ว่าผมมั่นใจว่าผู้ชายคนนี้ดีมากๆชาลีเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง และพี่น้องทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ด้วยความรักทุกคนจักรวาลเดียวกันนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับ พี่ก้องรับ จินแล้วก็ต่อไปเป็นไอ้ไซตามะ ไซตามะ ผ่านโดยพี่เบิ้ล ผมจะเป็นบริษัทรับรับผิดชอบเด็กสองคนนี้เองประกันไว้แต่ว่าให้เด็กสองคนนี้ ไปทำงานกับพี่ชาลีเนาะพี่ชาลีจะพาทำอะไรสนุกมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าไปเตะบอลขอตัวเรียกกลับมาเรียกเด็กสองคนนี้กลับมา แล้วก็รถตู้คันนี้ รถตู้นะครับ จะเป็นจักรวาลชาลีและไปจอดที่คูบอลพวกเราจะใช้ไปด้วยกันครับ พวกผมจะใช้ไปด้วยกัน หลังจากใช้เสร็จนะชาลีตามที่เราพวกคุยพวกเราคุยกันไว้ส่งต่อให้กับ โรงพยาบาลที่เขาขาดแคลนเป็นรถ ambulance นะครับทุกคนได้บุญแต่ยังไม่จบตรงนั้นนะครับ กิจกรรมครั้งนี้มันได้รับการตอบรับ เยอะมาก จนเงินดาวจะกลายเป็นเงินต้องซื้อทั้งหมดไม่เอาผมจะดาว ผมจะเอาเงินกำไรที่ได้จากพวกเรา อย่างที่บอกไว้ ไปทำบุญกับเด็กบนดอยกับเด็กที่เขาขาดอุปกรณ์การเรียน หักออกหนึ่งล้านบาทครับผม บอกเลยว่านี่คือเงินหนึ่งล้านบาทจักรวาลชาลีของพวกเราหนึ่งล้านบาทเนาะหนึ่งล้านบาทเราจะหักออกที่เหลือเดี๋ยวหากันอีกใหม่นะครับเพราะว่าค่าตัวแต่ละคนเนี่ยมันมันบอกเป็นตัวเลขไม่ได้อย่างพี่เบิ้ลพี่เข้มต้องเต พี่บัวขาวนะครับน้องโมด จินพวกเราทุกคนเนี่ย น้องๆทุกคนที่มานะครับค่าตัวมันประเมินค่าไม่ได้งั้นฝากเป็นบุญต่อบุญให้มีโอกาสสนับสนุนกันแบบนี้ไปตลอดนะครับเนาะเนาะต่อบุญจะได้สนับสนุนกันแบบนี้ไปตลอดไปครับ ขอทุกคนชูมือใช่ไหม
ยกนะฮะยกมือเลยครับพี่ยกมือเลยครับไปฝ่ายยกครับไปฝ่ายยกเลยยกไปยกเลย โอเค โอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะคลิปนะฮะหนึ่งสองสามคลิปครับเย้
มือนี่มวนปะ
มื้อนี้มวน ขออีกรอบนะครับขอรอบนะครับขอรอบนึง ทีม เคลื่อนไหวนะฮะขออีกรอบนึงครับขอขออนุญาตจริงครับขอ